ต่อกันที่รุ่น 50-54 ปีหญิงนะครับวิ่ง 200 เมตรนะครับ ช่องวิ่งที่ 2 ครับอนัญญาอโนวันพันธ์นะครับจากอุทัยธานี ช่องวิ่งที่ 3 ครับสุมารีวงศ์สมิงครับนนทบุรี ช่องวิ่งที่ 4 ครับปานิสลากุลพินิจบุรีรัมย์ครับ ช่องวิ่งที่ 5 จิราวันตรีพรหมขอนแก่น และช่องวิ่งที่ 6 ตัวแทนจากภาคใต้ครับอมรรัตน์มณีนะครับนครศรีธรรมราช เจ้าของสถิติเดิมเป็นวันนีรัตนเสวตสวรรค์นะครับ จากบุรีรัมย์ครับ 31.74 วินาที
ในประเภทวิ่ง 200 เมตรนี่เจ้าของสถิติเก่าในบุรีรัมย์เกือบหมดเลยนะครับ ที่แข่งขันกันมาเนี่ย4รุ่นเนี่ย เป็นบุรีรัมย์ทั้งนั้นเลยนะครับเจ้าของสถิติเก่าเอาครับมาดู ในการแข่งขัน 50-54 ปีหญิงครับ ปล่อยตัวออกมา ผ่าน 100 เมตรมาแล้วเข้าโค้งมาตรงนี้โอ้โหคู่ขี้สูสีอีกแล้วครับ เอาละครับเบียดเบียดกันมาเลยครับตอนนี้ ลูกที่ 2 กับลูกที่ 3 แล้วลูกสุดท้ายก็แรงขึ้นมานะครับจากนครศรีธรรมราช แต่ตอนนี้ที่นำอยู่เป็นนครศรีธรรมราชครับแซงม้วนเดียวโอ้โห แม่มาเก็บในช่วงโค้งสุดท้ายครับในช่วง โอ้10 เมตรสุดท้ายเนี่ยสปีดขึ้นมาครับทางด้านของอมรรัตน์มณีครับ ขึ้นมา 32 วินาทีไม่ทำลายสถิตินะครับ
ยินดีด้วยครับกับทั้ง 5 ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ออกตัวมาก็ยังสูสีครับ ต้องมาดูตรงโค้งเข้าทางตรงนะครับ โค้งเข้าทางตรงนี่ช่องวิ่งที่ 4 ปณิสรากุลพินิจจากบุรีรัมย์นี่ยังดีอยู่นะครับแล้วก็มีช่องวิ่งที่ 3 ครับสีส้มสุมาลีวงศ์สมิงครับ คู่ขี้กันมาส่วนทางด้านของอมรรัตน์มณีนี่มาเริ่มแรงในช่วงประมาณ 30 เมตรสุดท้ายนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเป็น 6 4 แล้วก็ 3 นะครับ อมรรัตน์มณีปณิสรากุลพินิจแล้วก็สุมาลีวงศ์สมิงครับ
แรงปลายจริงๆครับ